สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าการเลือกจอเนี่ยซื้อกี่นิ้วดีกี่จอดีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยให้หมดเลยนะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าโต๊ะไซส์ไหนเนี่ยควรจะใช้จอประมาณเท่าไหร่กันดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมจัดเป็นแบบยี่สิบสี่นิ้วสองจอนะครับอยู่บนโต๊ะขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบเซนนะครับเรียกว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นโต๊ะไซส์ M ของเรานะครับให้ขนาดที่กลางๆเนาะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีของอะไรเยอะมากนะครับอันนี้ที่ผมเซตให้ดูนะครับก็จะเป็น dual center นะครับการเซตแบบนี้เรียกว่า dual center นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้จอยี่สิบสี่นิ้วสองอันนะครับหลายๆคนน่าจะเป็นนะว่าซื้อกี่นิ้วดีล่ะโต๊ะเท่าไหร่ซื้อกี่นิ้วดีหรือว่าโต๊ะเล็กซื้อจอใหญ่ไปเลยดีไหมเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกยี่สิบสี่นิ้วอยู่บนโต๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบนะครับก็ต้องบอกว่าผมอะเคยจัดโต๊ะที่เป็นจอใหญ่เกินโต๊ะไปเลยนะครับเรียกว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วก็เรื่องของการวางเนี่ยผมเข้าใจว่าที่บ้านของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่แบบเหมือนที่โชว์รูมที่ผมเซตให้ดูแบบนี้นะครับคือถ้ามันเกินออกมาเนี่ยมันอาจจะแบบไปโดนอย่างอื่นหรือว่าใช้งานยากหรือว่าไม่ค่อยพอดีนะครับซึ่งการที่เราจะใช้จอให้พอดีนะครับมันก็ต้องคำนวณจากการนั่งของเราด้วยนะครับเวลาผมที่จะวัดจอว่าเท่าไหร่อ่ะผมจะวัดอย่างนี้ครับหนึ่งช่วงแขนเนาะหนึ่งช่วงแขนคนเราอ่ะมันจะเป็นระยะที่แบบ best สำหรับการใช้งานจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเนี่ยลองวางมาได้เลยประมาณนี้นะครับอยู่ในจุดที่ผมกำลังตั้งให้ดูนะครับตั้งจอแบบนี้เนี่ยต้องมาจากโต๊ะที่ใหญ่ด้วยนะครับบางทีถ้าโต๊ะเราเล็กเกินไปแล้วจอมาอยู่ใกล้อ่ะมันเล็กใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ใกล้แบบนี้เลยนะครับบางทีการให้เราทำงานเนี่ยมันอาจจะต้องกวาดสายตาเยอะนะการที่เราจะไปมุมแต่ละมุมเนี่ยแต่ว่าพอเรายื่นไปหนึ่งช่วงแขนใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้มองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเราเพียงแค่ขยับสายตานิดเดียวก็สามารถไปได้ทั่วทั้งจอแล้วนะครับต่อมาก็เป็นคำถามที่ว่าแล้วควรซื้อกี่นิ้วดีหรือว่าสเปคอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเลยนะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีการใช้งานความต้องการที่แตกต่างกันนะครับอย่างคนที่ต้องดูข้อมูลบนจอเยอะนะครับแล้วเขาใช้แบบความละเอียดที่มัน สองเค ขึ้นไปนะครับเรียกว่าความละเอียดสูงขึ้นนะผมแนะนำให้เริ่มที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับเพราะว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วบนจอ สองเค เนี่ยมันจะได้พื้นที่การทำงานที่แบบเยอะขึ้นมากๆนะครับเหมาะสมสำหรับการใช้งาน ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สองเค นะครับถามว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วใช้ หนึ่งพันแปดสิบ ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าพอความละเอียดต่ำใช่ไหมครับแล้วจอเราใหญ่มากขึ้นอ่ะมันจะทำให้เราเห็นเม็ดพิกเซลอ่ะมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกว่าทำไมจอมันเบลอจังจอมันไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัญหานั้นแทนนะ หนึ่งพันแปดสิบ ควรใช้ขนาดเท่าไหร่ดีที่สุดส่วนตัวผมนะก็คิดว่า ยี่สิบสี่อ่ะเป็นระยะ หนึ่งพันแปดสิบ ที่ work ที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นระยะที่ถูกพูฟมาแล้วแหละว่าเป็น best size นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจอ gaming นะครับที่แบบเฮิร์ตเยอะๆเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอยู่ไซส์ประมาณยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้ในเรื่องของการหันหน้าการขยับสายตาอะไรเยอะเกินไปนะเดี๋ยวผมลองขยับไปดูอีกทีนะการที่ผมใช้ ยี่สิบสี่ เนี่ยผมสามารถมองตรงกลางจอนะครับแล้วหางตาของผมเนี่ยสามารถเห็นขอบจอตรงนี้ได้แบบเต็มอยู่นะครับทำให้เราแบบประสบการณ์การใช้งานของเราเนี่ยจะเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคิดว่าถ้าใครอยากใช้สองจอนะมี monitor arm ไว้สักอันหนึ่งนะครับเริ่มที่สองแขนหรือว่าแขนเดียวอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับยิ่งถ้าใครใช้โต๊ะเล็กกว่าที่ผมโชว์อย่างนี้ใช่ไหมครับบางคนใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบอะแล้วการที่คุณจะใช้สองจอจอเดียวเนี่ยพอมีขาตั้งมันก็แบบเล็กกินพื้นที่เลยคุณไปหมดคุณไม่สามารถวางของบนโต๊ะอะไรได้เลยนะครับการมีแขนจับจอที่ดีเนี่ยก็ช่วยให้พื้นที่บนโต๊ะของเราเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วใช้กับโต๊ะเท่าไหร่หรือว่าสามสิบสองนิ้วใช้อะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับก่อนที่เราจะไป ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะผมขอแวะตัวนี้ก่อนละกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นจอ สามสิบสอง นิ้วนะครับอยู่บน setup ที่คนที่ชอบจอเดียวใช้งานนะครับเพราะว่า สามสิบสอง นิ้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดสูงสุดของคนที่อยากใช้จอแล้วเพราะว่าบางคนใช้จอเดียวแล้วมีความรู้สึกว่าดีกว่าเนาะใช้จอเดียวมันมองง่ายเห็นอะไรเต็มตาดีนะครับจอนี้มีความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับสามสิบสอง นิ้วเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบนั่งห่างๆหรือว่าสาย creator สายดูหนังอะไรเงี้ยน่าจะชอบจอที่ใหญ่นะครับมันแบบดูหนังเต็มตา หรือว่าคนที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยครับคิดว่าอยากมองที่แบบห่างๆเพราะว่าบางทีเราต้องฟังลำโพงอะไรเงี้ยครับมันก็จะให้ระยะของเราได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปหนึ่งช่วงแขนอาจจะเป็นพอดีกับไซส์ยี่สิบสี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าสามสิบสองนิ้วเนี่ยหนึ่งช่วงแขนเป๊ะๆเนี่ยอาจจะเล็กไปนะส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันใกล้ไปหน่อยแล้วผมน่าจะประมาณแบบเมตรครึ่งการดูสามสิบสองนิ้วก็จะแบบเต็มตาโดยที่ผมไม่ต้องหันหน้าเยอะนะครับสามสิบสองนิ้วน่าจะเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้โต๊ะใหญ่แหละอ่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบนะครับเรียกว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแน่นหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับก็ลองเทียบดูครับว่าการใช้งานของคุณเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าคุณอยากใช้ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้แนะนำให้เป็นความละเอียด สอง เค ขึ้นไปนะราคามันอาจจะสูงขึ้นแหละแต่ว่าประสบการณ์การใช้งานของคุณเนี่ยจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู ยี่สิบเจ็ด นิ้วกันดีกว่านะครับว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันมันเห็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับเรามาถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้วกันแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า best size และสำหรับการใช้งานนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะคิดดูว่าขนาด iMac อะของ Apple นะครับยังใช้ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับโอเคเรามาดูที่จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้กันดีกว่าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างดูแล้วมันแบบพอดีไหมก็พอดีแหละครับการที่ใช้ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยแล้วตั้งอยู่บนโต๊ะที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกนะครับมันก็ช่วยให้มีความรู้สึกว่าโอเค ยี่สิบเจ็ด นิ้วเป็นไซส์ที่พอดีอันนี้ก็คือมันจะเป็นเรื่องของขนาดโต๊ะขนาด ambient ต่างๆของเราด้วยนะครับเพราะว่าการเลือกซื้อจอเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมองหลายอย่างแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราควรคำนึงถึงหลายๆอย่างการใช้งานขนาดโต๊ะนู่นนี่นะครับยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับอันนี้ผมตั้งเป็นแนวตั้งให้ดูนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแนวนอนนั่นเองนะครับต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าการที่เราจะ set up จอเนี่ยเราเลือกขนาดให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆเลยนะครับเพราะว่าการที่คุณ set up จอแบบมีจอตรงกลางนะครับเรียกว่าเป็น center นะครับเราจะมี center หนึ่งอันแบบนี้แล้วก็มีจอ side เป็นแนวตั้งหนึ่งอันนะครับหรือว่าใครใช้เป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังก็คือว่าการที่คุณจะเลือกใช้จอแนวตั้งนะครับผมคิดว่าอยากให้มองเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วดีกว่านะครับเพราะว่า ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยพอดีมากกว่าในการมองแนวตั้งนะยี่สิบเจ็ด นิ้วอ่ะมันต้องใช้แบบระยะอย่างเงี้ยมากเกินไปเงี้ยเยอะไปหน่อยแล้วก็ที่บ้านผมนะครับใช้เป็น ยี่สิบสอง นิ้วนะครับซึ่งมันพอดีกับจอ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นแนวนอนเลยนะครับผมก็เลยชอบใช้ ยี่สิบสอง นะครับส่วนตัวผมคิดว่าใครที่อยากซื้อใหม่นะแนะนำเป็น ยี่สิบสี่ นะครับจะพอดีมากที่สุดนะลดปริมาณการทำงานของคอของหน้าเรานะเพื่อให้เราแบบมองได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด แนวนอนนะครับ ยี่สิบเจ็ด แนวนอนเนี่ยไม่ได้แนะนำขนาดนั้นแล้วกันเนาะผมคิดว่าถ้าเป็นจอจอข้างนะเป็นจอเสริมเนี่ยไม่ค่อยเหมาะแล้วกันนะเพราะว่าจอเสริมผมคิดว่าควรเล่นที่ ยี่สิบสี่ เล็กลงดีกว่านะครับแล้วไปเพิ่มเรื่องของความละเอียดหรือว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด สอง เค มากขึ้นไปเนี่ยอันนี้โอเคนะแต่ถ้า ยี่สิบเจ็ด แล้วความละเอียด Full เอช ดี อ่ะไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับมาดูจอกลางกันบ้างดีกว่าจอ center ความละเอียดเท่าไหร่ดีใช่ไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ความพอใจแล้วก็การใช้งานต่างๆของเราเลยนะครับเพราะว่าจอ center เนี่ยมันต้องคำนึงถึงหลายอย่างเนาะบางทีคุณทำงานเรื่องตัวเลขคุณดู Google Sheet คุณต้องการดูตารางที่มากขึ้นการใช้จอความละเอียดสูงมันก็จะทำให้คุณเห็นบรรทัดที่มากขึ้นแต่ก็ตัวมันก็จะเล็กลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง balance เรื่องของความละเอียดแล้วก็ขนาดจอให้ดีนะครับแล้วถามว่า ยี่สิบเจ็ด ใช้ โฟร์ เค ดีไหมแนะนำว่า สอง เค ละกัน สอง เค ดีกว่านะครับ สอง เค เป็นไซส์ที่พอดีแล้วก็ best ละกันสำหรับผมนะแต่ใครที่ใช้ โฟร์ เค จอเท่านี้อยู่นะครับลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันดีด้วยว่าเพราะว่าส่วนตัวผมบางทีใช้ โฟร์ เค รู้สึกว่าจอมันเล็กไปนิดนึงผมเคยใช้ที่ สามสิบสอง นิ้ว โฟร์ เค อ่ะรู้สึกดีกว่าเราสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าการเลือกขนาดจอนะครับควรเลือกให้สมดุลในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของขนาดโต๊ะระยะการนั่งมีผลต่อการเลือกทั้งนั้นนะครับแล้วก็จอไซส์ใหญ่ควรใช้ความละเอียดเท่าไหร่ดี ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วถ้าให้ดีนะครับถ้าเลือกได้นะเริ่มที่ สอง เค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคิดว่าการซื้อจอของทุกคนในอนาคตเนี่ยอยากให้ทุกคนคำนึงถึงแบบต่างๆตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนประกอบเหล่านี้นะครับจะช่วยให้ setup ของคุณเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าหลายคนที่เลือกซื้อไปปุ๊บแล้วโอ้ทำไมความละเอียดไม่ดีเลยจอใหญ่พิกเซลแตกนู่นนี่นะครับคิดว่าน่าจะเป็น guideline ที่ดีสำหรับคนที่เริ่มแต่งโต๊ะเริ่มแบบอยากซื้อจออะไรสักอันหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับชอบแบบให้เราพาไกด์พาทัวร์แนะนำต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง DreamDesk ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะพามาคุยอะไรกันต่อนะครับก็กดติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ